โอ้พี่น้อง <laughs> ก่อนนี้ไหม แย่กันอยู่ เอาบ่ได้นี่เอาได้วะ เอาบ่ได้เอาบ่ได้ แย่กันอยู่แย่กันอยู่ เด้อพี่น้อง ได้โอกาส มาเข้ามาหาหน่อไม้ซะแล้วที่มีให้เห็นบ่ นี่เด้ พ่อเอาบ่พ่อเอาก็เอาละเต็ง <laughs> น้อยโพดนี่ โอ้ โอ้มันหน่อยเดียวสามหนอ มันหน่อยเอาจงไว้มันใหญ่ซะกัน ปุ่นนอหนึ่ง นอหนึ่ง หน่อยมันหน่อย นี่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 โอ้ยโอ้ย
คือว่ามีไงลุงท่าน
เจ้าชายหมุนต้นไม้มันบอดมันแบกแม่มันจะเดียใจ
บ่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 ท่ายดอก ข่อยเมื่อยเรา
เมื่อยแล้วเดี๋ยวจะกินตั้งแต่
มีพ่อเอาอยู่นี่ มันถึงเงิน ห้อนโพดโอ้ยห้อนคักห้อนเนี่ยมันนี่
เฮ้ยเอา
นี่นี่กำลังเกิดขนาดฝนมาตกนี่
ถ้าเป็นฝนตกก็สิเกิดดี
กำลังเกิดตะปะตะแปะ นี่นี่นอหนึ่ง บ่ท่านยังไงก็บ่เป็นตาเอาเด้อพี่น้อง เขาต้องเอายาวๆนี่เด้นี่เด้ยาวโพดต้น
มันยาวโพด
มันยาวโพด
หักเอาไปมัน
มันใหญ่โอ้ย
มันยาวโพด
มันขึ้นซะมัน
มันขึ้นซะ อู้ยาวตัวนี้
แม่เราเอารุ่นนี้
เออสองนอเนี่ยนั่นนอหนึ่งเอาบ่
อันนี้สูงแล้ว
สูงแล้วบ่เอา
นี่เพิ่นเอารุ่นนี้เพิ่น
นี่นี่
หลายเด้อ
เอารุ่นนี้เอารุ่นนี้
เห็นเห็นแม่แล้วหักเอารุ่นนี้
เออ
แล้วไปต้ม
มันจ้องยังเสียบมันยังเสียบอืม
กินได้เบิด
เอ้ยสองนอ หักป่ะนี่เอาไว้ไม่ถุถุงสิถือหักป่ะนี่ สองนอสามนอ เออ นี่พี่น้อง
สร้างบ่เห็นเห็นเห็ดปวกเกิดเป็นหมู่อยู่เนาะ ว่ะ ฝันเด้
นี่น้อยก็เอา ตื้มกันตัว เอาล่น
หน่อน้อยๆเหรอ
เออ
เกิดเอาไหมเด้อ
เจ้าก็มันต้มหมดเลย
โอ้
นี่แม่
งามงามงาม
พี่สั้นสังหลังอยู่เลยมันยังไม่ได้พ่อเอาไหม
เอาเอาตันยาว
ไปต้มมันน่ะ
เอาตันยาวพ่อ
เอาไปต้มแม่พอดีตัวนั้นกินกับแจ่ว
เอาตกต่ำ
หาพอได้ต้ม
มันพ่อต้มอยู่นี่ซ้ำนี่ เมียแล้วไอ้
ผู้ใด
โอ้โหอน
เจ้าขาถามคนเห็น
โอ้งาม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 
ที่โดยสารแล้วถือเขาด่าแล้วหัวหน้า
งาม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 
บวชบ่เป็นเจ้า
แม่นหน่อไม้คือแม่นคนก็งามงามนี่ สักร้อยปี
โอ้ยแม่งเขาข้อ
บ่เฝ้า
อีอีง่อยเพาะง่อยไว้มาเอา
โลกเปล่าโลกอยากไปเห็น แนวอยู่นี่เราถูกเนาะ
โอ้คืองามแต่
ให้ได้เลี้ยง
นั่นไหมทางนั้นไหมทางนั้น
พ่อใหญ่เสียดำได้บ่
นี่เดียวหนึง มันต้องเอาเอาเอามีดมาปาดเอานี่ เนาะ
ได้บ่ ซับได้บ่
รับสายด้วย โอ้ขึ้นมาสูงเติบแล้วเด้พี่น้อง <laughs> สูงเติบแล้วสูงเติบแล้วขึ้นมานี่
โอ้มันก็พอได้อยู่ได้อล่ะเนาะว่าบ่งาม
ฝนบ่ตกครับฝนตกสิเกิดหลายกว่านี้อยู่ เออ
อ้ายห้อยเจ้าหรือห้อยไผสันนี่ฮักเอาคือเอาอันเดียว สองอันนี้แปลงบ่เอา
ลืม
โอ้ย
มีทุกกอครับที่ปีที่แปะ
โอ้ยอย่าว่าติปี
เอามาใส่เอามาใส่
โอ้ยยุง
โอ้พี่น้อง <laughs> ก่อนนี้ไหม แย่กันอยู่ เอาบ่ได้นี่เอาได้วะ เอาบ่ได้เอาบ่ได้ แย่กันอยู่แย่กันอยู่อ๋อตกกูเด้อ เอาบ่ได้คุณฟังคุณเอาได้อยู่ เอาได้เอาได้ นี่โอ้ บ่มีอัน ห้อยคนเอานี่นี่ห้อยคนเอา มีเสียมพี่น้อง มีเสียมมีมีด นี่อู้งามงาม นาน งามแล้วพี่น้อง งามงามงาม นี่กำลังเตปิ กำลังเตปิขึ้น นี่นี่นี่ สองนอ สองนอสองนอ นี่งาม งามครับ หนอนี่ก็งามหนอนี่ก็งามแดงๆเลยครับ นี่ หน่องามๆแดงๆคุณพี่น้องนอนหนึ่งคุณนอนหนึ่งหุ้ย เอาไปเอาไปเอา พี่น้องโอ้งาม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 
อย่าลืมเด้อเราใหม่พ่อใหญ่เขียว นาที่นางมีกระถุง
ได้แล้วได้แล้ว
ใช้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 
แล้ว
นอใหญ่ๆเออเออ
สองอันนึงพ่อเอานั่น นั่นก่อนนั่นก็ก่อน
ปุ่นแหม่
นี่
ตักเอาหลาย
นอนี่
ๆมันแข็งมันมัน
นอนี่นอนี่เอาเอาลวด
ปุ่นอยู่ตัน
เอาลวด
อุ้ยพ่อใหญ่เขียวบ่เอา
คันแม่นได้มีดมานี่สวยเลยนี่เออ
โอ้ยอ้ายคันเอามีดมามันแก่
มันแกนบ่ <laughs> เฮาเฮาหักเอามันยังได้อ่อนบ่
เอามันได้โอ้ยคันเฮาเอามีดมามันได้แก่
มีแต่นองามพี่น้อง มีแต่นองามๆมีแต่นองามๆปุ่น
นอนเสียงาม
ลงมาลงมา
ได้ล้นปิดแล้วไปไป
เบิ่งสุดแต่ละคนเนี่ยเนาะจักบ่ได้เตรียมการมาเนาะ
นี่พี่น้อง เพิ่นว่าหักเอารุ่นนี้จังบ่อื่นแนวกิน นี่ ยาวๆนี่หักเอา <laughs> แม่นเด้พี่น้อง ต้มกินได้เบิดพุ่นน่ะว่า มันบ่บ่มีหม่องถิ่มเนาะครับ จังซี่ก็ดีกันนี่ นี่พี่น้อง
เปียกมันสิ
ถิ่มอยู่เปียก <laughs> โอ้ขึ้นยาวพุ่น ยาวขึ้นยาว พุ่นน่ะทางลงโอ้ <laughs> พุ่นน่ะทางลง ปาดบาดที่บ่ขึ้นมาสูงปานนี้ <laughs> ย่างไปย่างมา ปกติแล้วเขาหาลงไป
ขึ้นมาอยู่ว่าเศร้าสิว่ามันบ่สูง
ปกติแล้วเขาหาลงไปเด้บัดนี้หาขึ้นมายันบ่ได้
มีแต่เหงื่อ <laughs>
<laughs>
สุดหาสุดหาหน่อไม้พี่น้องสุดหาหน่อไม้เอาฮะนี่ โอ้ย เป็นตะไน
โอ้ได้หลายแล้วเพิ่น
อืมนอน
พุ่นน่ะ โอ้หนัก <laughs> หนักคักแล้ว
มัดปากกิ่งลง
เหงื่อกับพ่อเหงื่อ
เอาอยู่ใส่ละเหลียวมาทางนั้นคือเห็นไอ้
ยักแล้ว เด้มันบังมันบังนี่นี่นี่ ซอกนี่
โอ้ยโจกเขาบ่ได้
บ่บ่บ่หรอกไปไป